怪物妖怪怪でもあの状態あの状態ちょいでもあの状態怪物妖怪怪でもあの状態あの状態。
สวัสดีจ้าวันนี้พบกับช่องน้ำพสิทธิ์โบดอีกแล้ว แต่วันนี้เอ้า ตูนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
บ้านหนู
บ้านมึงเหรอ
ใช่พี่โหดมาทำอะไรที่นี่
กาพูด
เอา
อาบน้ำยัง
บ้านหนู
ทำไมดูสภาพไม่ได้อาบน้ำไม่ได้นอนอีกอะลูก
คนเรามันไม่ต้องอาบน้ำ
อ่ะวันนี้น้องตูนแอลลี่นะฮะจะเป็นแขกรับเชิญให้เราเราจับน้องตูนอาบน้ำ
น่าสนใจ
จากตูนที่ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่จะดูสะอาดขึ้นแล้วเป็นคนขึ้น
คือเป็นคลิปเป็นครั้งแรกที่คนพาหนูอาบน้ำ
จริงเหรอ
ไม่ค่อยมีใครพาหนูอาบน้ำเท่าไหร่
วันนี้จะพาตูนอาบน้ำไปค่ะ
ไม่แล้วคือจะบอกว่าแต่ละคลิปพี่โหวตคลิปละคลิปที่แล้วพี่โหวตอ่ะเขาเอาคนชื่อตูนเหมือนกันมาเป็นนางเอก
เออตอนนี้ก็ตูนเหมือนกันเป็น นางโชว์
พี่บ้า อาบน้ำจริงเหรอ
อาบน้ำจริง ค่ะตูนมานี่นี่
พี่โหวตไม่อาบ
อีดอกมาลงอ่างก่อน
พี่โหวตไม่มันเป็น
นี่
character หนูต้องไม่อาบ
มึงต้องลงน้ำลงไป
ไม่ไม่อาบน้ำแล้วมันดัง
ลงลง
กลัวน้ำ
เร็วเร็วอีดอกเป็นหมาบ้าเหรอ ลงเออเนี่ย
กลัวน้ำกลัว
นั่งลง นั่งลงอีดอก
คือไม่อยากสะอาด
สะอาดหน่อย
อาลูกแข็งชูละ
เดี๋ยว
ทำไมวะแล้วทำไมต้องเป็นกูถูกไหมงงไหม
เออ
ที่กูต้องอาบน้ำอ่ะทำไมไม่เอาเอ้ยคนองค์คนอื่นอะไรเงี้ย ลุคแรกจะเป็นรีฮันน่าเลยเหรอ
เรียนนะเลย
แล้วหนูจะถึงเขาไหมล่ะ attitude อ่ะ
ถึงถึงเพราะว่าจองตั๋วไว้แล้ว
จะบอกให้นะจะปั้นหนูให้เป็นคนอื่นอ่ะยากว่าหนูก็คือหนูคนเดียว
ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนกุหลาบนะคะ
ยังไงคะ
ที่มีหนาม
มีน้ำ เรามีน้ำหนูจะบอกการทำผมเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ
เรามีหนา ม
สุดๆ
หนูเซ็ตผมเองไม่เป็น ไม่เคยทำผมเองได้เลย
ก็มึงให้คนอื่นทำไง
สุดๆรีฮันน่ามันเป็นไงคะพี่คาตู
จริงๆลุคนี้มัน neutral มากสำหรับรีฮันน่าเพราะว่ามันเป็นที่นางเลือกมาเป็นแบบขาวดำ
ค่ะ อืม
เออก็เลยจะเลือกเอาเนี้ยเป็นอัน
หรือเราทำผิวขาวดำ
อัน
ได้ คอยดูผิวขาวดำเป็นยังไง
ให้ให้เป็นเรื่องของทางภาพนะ
อ่ะ
อืม
วันนี้ก็คือจะเป็นคนนี้
เนี่ยแค่เนี้ยอ่ะอ่ะ
เนี่ย
ภาพสิภาพอ่ะเหมือนเลยเป๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะอ่ะได้
เออ
เอ้า อะไรมาไม่ได้เรา
อีก
ช่างหน้าผมนะสิ่งที่เก่งอีกหนึ่งอย่างคือ
ฉีดยา
ฉีดตลอดเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจก่อนออกจากบ้านอันนี้เรื่องจริง
แต่ว่าเรามีสอนคอร์สความมั่นใจปะ
<laughs> เปิดสอน
ฝากไว้นะคะใครอยากมีความมั่นใจทักหาตูนได้คอละสามหมื่นแปดค่ะ ความมั่นใจแบบผิด
ทำไมต้องตูนผมยาวดำซึ่งตูนแบบเวลาผมยาวไม่เคยสีดำหนีดอกที่สมัยมาวะ
อะไร
ที่สมัยมาวะ
คิดถึงมากคือแบบเมื่อก่อนมันเคยดีกว่านี้
เออแต่ตอนนี้
ตอนนี้ก็คือเจ็ดปีอยู่ทำไม ไม่คือแบบเวลาเมามันได้รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลิกนะพี่โหวตเรามีหลายบุคลิกได้
เออเพราะปกติแอลลี่ก็จะแบบชอบถ่ายคลิปตอนเมา
ตอนนี้ช่วงนี้กำลังจะฝึกเปิด OnlyFans อยู่ ผู้ช่วยหนูเหรอสวยมากลูกสาวแม่ ลูกสาวสวยมากเราคิดว่าไปออกไปออกงานด้วยกัน คนขอถ่ายรูปไม่หยุด
เคที่เหรอ
อืม ทำไม ชาวเหนือเหมือนกันนะ
สีเดียวกันเออ
คนเหนือเหมือนกันแต่เหนือน่าจะเหนือมนุษย์ไปหน่อย
อ่ะมาค่ะอันนี้คุณเบนนะคะสไตลิสต์ของเรา
กราบสวัสดี
คุณเบน so hot ปกติจะไม่แต่งตัวอย่างนี้ปกติจะแต่งตัวแบบว่าวิวว่าวิวอะไรอย่างเงี้ย
ว่าฟิวนิดนึ
วันนี้มาในลุคไหนแม่บ้างแม่ขอดูชุดหน่อย
ง ชุดนี้ก็จะเรียกว่าเป็น inspire ละกัน inspire
inspire จาก Balenciaga ก็คือเป็นของคิมคาเดชิง แล้วก็อันนี้จาก Prada เพิ่งลงเครื่องมาเลยเมื่อเช้านี้
ร้อนๆแต่ว่าตอนนี้ก็ตัดแบบตุ๊ดเนาะมาจากตุ๊ด
เออเนี่ย Prada
ที่
อ่ะ
อ่า
แล้วก็ลุคนี้จะเป็นแบบ แจ็คเก็ตหนังเท่ๆก็เป็นน้องริริก็คือรีฮันน่าประมาณนานนะแม่นะ
นะคะ
และนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือของส่วนตัวค่ะใส่เอง
อ่าใส่เอง
เป็นไปได้ ถูกต้อง เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ถูกต้อง ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ เรามาเอาลูกค้า ลูกค้าต้องเข้าหน่อย
นางก็จะเขียน
อันนี้ก็คือหมวยนะคะเป็นคนแบบเสริมสร้างความมั่นใจให้ตูนอีกทีนึง่
ใช ก็คือโรงเรียนคอร์สหนูเนี่ยจะมีพี่ครูพี่หมวยด้วย
ครูพี่หมวยเป็นคนสอนในอีกคลาสหนึ่ง
คือถ้าเกิดได้เรียนกับครูพี่หมวยเนี่ยนะคะคุณจะได้ผู้ชายไม่ต่ำกว่าสิบคนต่อวัน
เพราะว่า
เขาจะเสริมสร้างความมั่นใจเรื่องผู้ชาย
อ่า
ถูกต้อง
บุคลิกภาพต่างๆ
ใช่อันนี้คนเริ่มงงแล้วนะจริงหรือไม่จริง
นักร้องที่เป็นไอดอล
ถ้าเอาจริงๆพูดในใจของหนูเลยก็ก็หนูก็คือ
จินตลาพูนลาภ
ไม่ <laughs> ที่จริงเขาก็เก่งนะถือว่าอยู่ในวงการมานานนะอีดอก
เออ เออไม่ตกเลยนะ
ไม่ตกแล้วคือ character คืออะไรอย่างงี้แต่ว่าณปัจจุบันเอาแบบจริงๆเลยหนูชอบ Dua Lipa
อ่า
มีความเป็นแบบสาวป๊อป คือแบบ real size beauty
เออมีความสวยด้วยจากข้างในอะไรอย่างเงี้ย
หุ่นแบบ เอ อสวยจากข้างใน
แต่ว่าเรามีของมาให้คุณนะ
เฮ้ย Dua Lipa จะมาเหรอ
เออ
Dua Lipa อ้าว Hi Dua Lipa I'm alieblackcobbra
ทำไมวะ จากแบรนด์ลุยส์
อะไรนะ
ลุย ที่รู้ว่าเนี่ยป้าใส่ไง
ไม่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ยังไงตูน
อะไรคือให้หรือไง
ให้ไง
ฮะฮะฮะ
เออเป็นของขวัญมาร่วมรายการไง
แล้วทำไมไม่รอให้แต่งหน้าเสร็จก่อน โอ้
เซอร์ไพรส์ก่อนเลยก็เมื่อกี้พูดถึงหรือว่าป้าไง ดีได้ไหม
ทำไมมาแค่ปอกแขน
แค่ปอกแขนค่ะ งบมีเท่านี้
แพงมันแพง พี่หมวย
สวย ต้อง
หรอ
เริ่มแล้วเลย เราใช้ผมจริงต่อแต่ว่าต่อแบบ นี่
อันนี้คืออะไร
กาวสอง
ติดตุ๊กแก
กาวสองหน้า
คือมันติดกับ
ก็คือเนี่ยเราก็ลอกออกมาใช่ป่ะ แล้วเราก็ติดไปอย่างนี้อ่ะกล้องมาดูกล้องมาดู
อุ้ยไม่เคยอ่ะ
นี่นะ
เป็นการติด hairpiece แบบอันนี้ครั้งแรกเลยอ่ะ
ปึ๊บ อยู่แล้ว อยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เจ็บ
แบบใหม่
แบบใหม่
แบบใหม่ไม่แล้วหนูอยากรู้ว่าตอนแกะออกคือเจ็บปะ
ตอนแกะคือเอาน้ำหรือน้ำมันฉีด
อ๋อ
แล้วเราก็ค่อยๆใช้ใช้อ่า หวีหางสะกิดสะกิดสะกิดออกน้ำมันมันจะทำให้กาวอ่ะหมดความเหนียว
อ๋อ
เออแค่นั้นเลย
เฮ้ย
มันเป็นเทคนิคการต่อผมแบบ
แล้วอยู่ได้นานปะ
โฆษณาผม
อยู่ได้นานปะ
ถ้าอยากให้อยู่ได้นานคือเราต้องหนีบให้ความร้อนอ่ะลงไปข้างในตรงนี้
ให้มันเหนียวเข้าไปกับผม
ให้ให้กาวมันเหนียวขึ้นแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มันอยู่ได้นาน
อืม
แค่แบบชั่วคราวก็ไม่ต้องหนีบ
งานผ้า
เทคนิค
เทคนิคนะ คิดว่าเราจะใช้ hairpiece เท่าไหร่คะพี่โยดวันนี้
สิบแปดล้านชิ้น
ซื้อมาจากไหนอะของของละของตัวเองเหรอ
ของตัวเองสิ
จริงเหรอ
จริง
ขายเหรอ
อนาคตอนาคตเร็วๆนี้
แล้วตอนนี้ขายมันจะซื้อต่อหยอกไม่ใช่อะไร
สั่งได้สั่งได้สั่งได้เลย
สั่งที่คุณได้ใช่ไหมคะ
สั่งได้เลย inbox ไปได้เลยค่ะ
นี่คือผมเมื่อคืนใช่ไหมของหนูซึ่งน่ารักมากเมา ตื่นมาปุ๊บ
อ่ะได้อีกทรงหนึ่ง
แบบใหม่
แบบใหม่
แล้วเชื่อยังว่าเป็นคนชอบอาบน้ำมาก
นี่ไงจับอาบน้ำแม่งเลย
เฮ้ย คือเปรี้ยวแซ่บอ่ะ
เป็นไปได้
หนูไม่เคยเชื่อปะผมกับหน้าแบบเนี้ยหนูไม่เคยหนูไม่เคยมั่นใจที่จะทำเลยอะมันคนสวยอะแล้วเราไม่ใช่คน
น้อยไป มันน้อยไปใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูนอ่านน้ำมาหน่อย
สวยอะ มันมันไม่มันไม่ใช่น้อยไปเว้ยมันคนสวยแล้วเราไม่ใช่คนสวยเราเลยรู้สึกว่าพอเราขายสวยไม่ได้อะเราเคยขายเยอะไปเลย
เราก็เลยขายฝัน เอาตรงไหนมาไม่เหมือนเนาะ
เอาจริงปะบารมีหนูว่าไม่เหมือนเขา เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร
มาแล้วมาแล้ว
หนู
ขอดูหน่อยเดี๋ยว
เอามาดู
ไปไปเปลี่ยนชุดดีกว่าอยู่ละ
ตัวนี้ตัวนี้เออ
เปิดเปิดหัวไหล่ยกแล้วไม่ยกไปได้อ่าแล้วก็บิดนิดนึง
อันนี้ปิดมันไว้
ยากมากเลยทุกคน
อยากทำงานอยู่
เข้าใจ feel ปะ คือเราเป็นตัวเราแล้วเราต้องเป็นคนอื่นมันยากนะ แต่วันนี้เรา
แต่ถ้าเราเป็นคนอื่นแล้วเป็นตัวเราก็ไม่ยากเท่าไหร่
เอาเป็นคนให้ได้ก่อน ทาร่าเปลี่ยนหน้าเสร็จแล้วค่ะตาฟาดแรงมากลุกอะไรอะพี่โบด
จีจี้ค่ะ
จีจี้ฮาดีหรอ
อ่า
หุยเลือบตึงอ่ะ เอาจริงๆมาเป็นตูนะเป็นคนไม่ค่อย self เรื่องของการแบบรวบตึงเพราะว่าตูเป็นคนที่หน้าผากอะกว้างเขาบอกว่าคนที่หน้าผากกว้างเนี่ยคืออันนี้มิจิมันจะ
ใช่ป่าวะ โงเฮงดี
มิจิมันจะโนก
วันนี้เราจะมาในลุครวบตึงหางม้าใหญ่
อ่าเมื่อกี้เป็นลุคแบบเท่ๆไปละช้าแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเป็นลุคแบบ
หวานหวาน
มีความหวานเป็นความวินเทจ คือตาแรงขนาดนี้แล้วแต่มันจะหวานด้วยผมดูเอาแล้วกันเป็นหวานเป็น feel แบบผมแบบไม่เจนเจนอะมาดามแพมอะ ตั้งหม้อพร้อมต้มบุ๋งบุ๋งมาเรีย อะไร
อาหมวยรีมาดู
ทำไมแม่
หมวยลีถูกต้องยัง
อะไรไม่ได้อ่ะ อะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
เฮ้ยมันสวยนะ
ได้เวอร์
สวย ไม่ไม่ไหวแล้วน้องไม่ไหวแล้ว
อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ดีใจ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขี่ช้างขี่ช้างมา
อันนี้ อ่าหมอสะโพกเข้าได้นะคะจะเข้ากี่หมอเห็นไหมล่ะ
อยากให้ดูผู้ช่วยตากล้องใหม่ อาชีพใหม่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม่
แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ใช่ผมอันนี้นะ รอก่อนใจเย็น
เอาจริงมะเทเลทับบี้
ๆเยี่ยว เยี่ยว ลองเซก้าเพิ่งบินลงมาเลยเมื่อเช้านี้
บอกว่ามึงก๊อปกูทำไม มีลงมาก็บอกว่ามึงก๊อปกูทำไมนี่คือท่าเน้นโพกนะคะคือชี้
เลี้ยงโพ
ท่านี้คือท่าเน้นโพกมาหน้าเราจะเป็นยังไงพี่เข้าตู
มา ลุกต่อไป คิมคาเด
ล้างหน้าก่อน
ล้างเลยเหรอ
คิมคาเด
กว่าจะแต่งได้กูต้องล้างนะ
คิมคาเด
คือเราเย็บกันสดๆที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสั่งงานไปหนึ่งอาทิตย์คุณพี่เขาทำไม่ทัน
เปิดโรงงาน
<laughs> คิดว่าจะถ่ายเมื่อวาน
<laughs>
วันนี้ต้องมา ลุคต่อไปก็ต้องผมแบบสรวยตรงยาวทีนี้เราก็ต้องใช้น้ำมันจากโอลาเพกตัวนี้ที่ทำให้แบบผมไม่ชี้ฟูตัวนี้คือดีมาก
อุ้ยได้ใช้ของแพงๆด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราใช้แต่ของแพง
คือผมหนูอะเป็นคนผมชี้ฟู
เออ
ซึ่งมันจะทำให้แบบ ผมเขาเรียกอะไรอ่ะมันดูช็อตอ่ะไม่สวยพอใส่อันนี้ลงไปอ่ะมันก็จะทำให้ผมดูเงางามเหมือนผมเกิดใหม่มากยิ่งขึ้น
เออแต่เนี้ย ใช่
ใช่ไหมพี่โบด
ใช่แล้ว
อุ้ยกลิ่นดีอ่ะ
เหมาะสำหรับการทำสีผมคนที่ทำสีผมหรือผมแบบ ตายมากๆอ่ะแบบ
อ่าฮะ
เออเนี่ยรู้ไปเลย
อ่าฮะ
ทุกวันจริงๆมันคือ
อ่าฮะ
เอาแล้วมันจะไม่มันแบบเปียกเหมือน
มันคือออยบำรุง ไม่มันค่ะเพราะมันจะซึมเข้าในส่วนที่มันตายแบบ
ว้าว
เกล็ดผมที่มันอ้าออกเนี่ยมันจะเติมเข้าไปแล้วก็ปิดให้มันเต็มสวยงาม
หนูเหมือนเมียละตินอะเมียดูไบอะ
เออวันนี้สไตล์ลาติน
เออวันนี้สไตล์ละตินมาก Despacito มากผมยาวไวมากเพราะว่าน้ำมันของโอลาเพกค่ะเกี่ยวไหม อ๋อเหรอเอามาพี่บดมาลุกสุดท้ายแล้วเฮ้ย
เออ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 สวยตะโกน
เออเออเออสวยหมอลำ
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแปลงโฉมให้ตูนในวันนี้ฮะ
ฮะ อยากจะเป็นหนูขึ้นมาเลย
เป็นไงคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแปลงโฉมให้คิมคาร์เดเชียนในวันนี้
ได้
<laughs> ไม่จะบอกว่าชอบมากทุกลุคที่พี่โหวตทำให้แล้วก็พี่ข้าวตูทำให้วันนี้
อ่ะ ยินดีค่ะเพราะอยากให้น้องเป็นจริงฝันน้องเป็นจริงไหม
ขอบคุณทุกๆคนทีมงานทุกคน
อยากให้น้องสวยแบบ
ได้อาบน้ำ ฝันแรกคือได้อาบน้ำ
ได้อาบน้ำก่อนหนึ่งแล้วก็ได้สวยแบบคนปกติเออ
ฝันที่สองคือได้สวยแบบคนปกติ ฝันที่สามคือโดนซี่
เฮ้ยคืนนี้
อาจจะ
เออไม่แน่
ใช่ไหมพี่หมวย
ถูกต้องไหม
เออ
เออ
ไม่จะบอกว่าเป็นการทำผมแต่ละลุคที่แตกต่างกันและสวยใช้เวลาง่ายเอางี้นะการทำผมแบบเนี้ยเรามันเป็นอะไรที่ง่ายมากแต่หนูคิดไม่ถึงหนูชอบทำนู่นนั่นนี่บ้าๆบอ
ชอบเอาขยะมาติดหัวอีดอกไม่เข้าใจ อ่ะฝากติดตามช่อง noppasit Vote ด้วย
เออนะปังๆพี่โหวต
สาธุน้องสาว
แล้วก็ใครคอมเมนต์กันมาอีกใครอยากให้ใครมาช่องพี่โหวตอีก
มาจัดให้แน่นอนใครอยากมาก็คอมเมนต์มาเออ
เออ เออ ให้ทำผมคนหัวล้านทำไหมคะ
ทำค่ะ
แต่ใช้ผมเขานะ
ได้สิ
น่าสนใจ
เออน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวเราคิดจารณาดู
ค่ะ
สำหรับวันนี้
ครับผม
ขอบคุณนะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย มึงข่าวร้ายอ่ะ
คือ
เครื่องนี้ผมเสีย ดูดิ
ยกกองเหรอ
มันเป็นสีแดงอ่ะ
เอางี้หนูเห็นมีมใน TikTok เขาเอาที่รีดผ้ามาหนีบผม
อันนี้เหรอ
ได้ไหมล่ะ
อ่ะโดนเตียงหัว
หนูว่าพอจะทำได้อยู่ แล้วเครื่องหนีบผมเครื่องเท่าไหร่อ่ะ
มึงร้านหนุ่มอยู่ตรงนี้ไป
แปดพัน
วันนี้นะคะ คือจริงๆงบทั้งหมดอะอยู่แค่สองหมื่นแต่กระโดดมาเป็นที่สามหมื่นละแล้วซื้อมาอีกก็ไปเป็นสี่หมื่น เพราะเพราะ
ปัง
เพราะเครื่องนี้